ผมชื่อจักริดเครือเนียมเนาะบ้านเกิดเมืองนอนก็เกิดที่นี่แหละบ้านเลขที่ 48 หมู่ 5 บ้านตะตึงไถง เป็นคนพื้นเพที่บ้านตะตึงไถงเลย นะครับบ้านก็อยู่ใจกลางของหมู่บ้านตะตึงไถงส่วนการศึกษา นั้น ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่ามีพี่น้อง8คน ในครอบครัวมีพี่น้อง8คน พี่ๆเนี่ยเขาได้เรียนหมดเรามันเหมือนลูกหลงมันเกิดทีหลังเขา ห่างจากพี่คนสุดท้าย5ปีก็เหมือนลูกหลงก็เลยมีโอกาสที่ได้ไปเรียนอยู่ในเมืองนะตอนเด็กๆไม่ได้เป็นศิษย์เก่าที่นี่ แต่ความผูกพันมันอยู่ที่นี่เราไปเรียนชั้นประถมที่ในเมืองตอนนั้นเรียนวัดบูร เรียนวัดหลวงปู่ดุล ตอนนั้น ไปเรียนโรงเรียนวัดบูรพารามจากนั้นก็ไปต่อที่โรงเรียนเมืองสุรินทร์ชั้นประถมศึกษาปีที่5ถึงปีที่7จบจากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ก็ไปเรียนที่โรงเรียนสุรวิทยาคารมศ1มศ1มศ2มศ3มศ4มศ5จบมศ5จากโรงเรียนสุรวิทยาคาร ก็ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยครูสุรินทร์ในสมัยนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นที่ประมาณรุ่นที่3รุ่นที่4ประมาณนี้แหละ ของมหาลัยตอนนั้นในมหาวิทยาลัย ครูสุรินทร์นั้นเขายังเป็นอาคารชั่วคราวเป็นเพิงมีแต่ป่า นะไปเรียนในสมัยนั้นเรียนอยู่วิทยาลัยครูสุรินทร์อยู่5ปีไปเรียนปกศ0เสร็จแล้วก็เรียนคบจบ คบพระศึกษาเอกพระศึกษาจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ปีพ.ศ. 2527 พอจบการศึกษาปี 27 ก็มาสอบบรรจุครูได้ขึ้นบัญชีสอบได้ที่ 29 ก็รอเรียกบรรจุในขณะที่รอเรียกบรรจุนะพ่อแม่ก็ให้บวช ไปเกณฑ์ทหารเสร็จแล้วบวชเกณฑ์ทหารไม่ติดโชคดีไป ก็ไปบวชก็มาบวชที่วัดเนี่ยวัดศรีรัตนารามบ้านตะตึงไถงของเรานี่แหละใช้เวลาในการบวช1 พรรษา ใช้เวลาค่อนข้างนาน6 เดือน6 เดือนอยู่เป็นพระอยู่6 เดือนวันที่15 ธันวาก็มีข่าวดีมามีหนังสือจากสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดในสมัยนั้นเรียกบรรจุครูให้ไปรายงานตัวแล้วก็บรรจุครูเริ่มบรรจุครูวันที่2วัน เริ่มบรรจุครั้งแรกในวันที่2 มกราคมพุทธศักราช 2529 บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านอำปึนดาวรุ่งรัฐวิทยาตำบลตากูบ้านอำปึน นะครับอำเภอตอนนั้นยังเป็นอำเภอเมือง นะครับแต่ยังเป็นตำบลขวาวศรีนครินทร์อยู่ตอนนั้นก็ไปบรรจุอยู่ใช่ ตั้งแต่สมัยที่ การเดินทางนี่ยังไม่มีลาดยางเป็นการเดินทางแบบ ฝุ่นคลุ้งอะลูกรังไม่ใช่ลูกรังนะมันเป็นโคลนนะมันเป็นฝุ่นเป็นขี้โคลน
เขาทำทางพอ
ใช่พอให้ทางเดินไปได้นั่นคือปี 2529 ก็ไปอยู่ที่บ้านอำปึนนี่อยู่ถึงปี 2529 ไปถึงพ.ศ. 2530 4 29 30 31 32 33 34 อยู่ 6 ปี จากนั้นก็ได้มีโอกาสมาทำงานอยู่เขตพื้นที่การศึกษา เมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียกเขต เมื่อก่อนเขาเรียกว่าสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์เป็นสำนักงานที่ดูแลโรงเรียนประถมศึกษา ทั่วจังหวัดเลยมาอยู่ฝ่ายการเจ้าหน้าที่ จากปี 335 จนมาถึงปี 40 ตอนสมัยเราเรียนเราเรียนเอกมศ4มศ5สุรวิทยาการเราเรียนเอกธุรกิจศิลป์ เอกธุรกิจศิลป์มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการพิมพ์ดีด จะมีความคล่องเกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์ดีดได้เปรียบเรื่องนี้เลยเพราะว่าพอ ใช่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่พอเข้ามาอยู่ที่เขต ก็คือ เวลาเขาพิมพ์ดีดเขาจะจิ้ม แต่พอเรามามันสัมผัสมันก็จะเร็วขึ้นมันก็จะช่วยงานก็ได้ค่อนข้างเยอะอันนี้คือมาอยู่ที่เขตอยู่5ปี นะครับอยู่5ปี
เป็นตำแหน่งอะไรเหรอครับ
ตอนนั้นมาอยู่การเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องงานบุคคล เรื่องของการสอบบรรจุครู สอบบรรจุครูทั้งจังหวัดนะสอบบรรจุครูเรื่องย้ายครูเรื่องสอบผู้บริหารเนี่ย
เจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารอะไรทั่วไป
ทำงาน ใช่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับการสอบบรรจุครูทั้งจังหวัดโอ้โหเป็นงานใหญ่มากก็อยู่ได้5ปีก็คิดว่า ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่จุดประสงค์เดิม
ตั้งใจจะมา
ที่ตั้งใจจะมาเป็นครูใช่เราตั้งใจที่จะมาเป็นครูเนี่ยมันมีแรงจูงใจมันมีแรงจูงใจอยู่แรงจูงใจหนึ่ง แรงจูงใจนั้นมันเกิด ขึ้นเมื่อตอนสมัยเด็ก สมัยเด็กไปเรียนในเมือง แต่กลับมาอยู่ที่บ้านนอก แล้วก็ชอบมาเตะฟุตบอลเนี่ยสนามฟุตบอลเนี่ยสนามฟุตบอลที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยสนามเนี่ยซึ่งสนามในสมัยนั้นก็ยังเป็น อิเละเคละคละมากแต่มันมีนิสัยที่มันชอบ พอมาชอบเตะฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยงานบ้าน ที่บ้านเนาะไม่ได้ช่วยงานบ้านตอนเย็นมาเลิกเรียนมาวิ่งมาเตะบอล พี่เนี่ยพี่คนโตเนี่ยเป็นคุณหมอ พี่คนโตก็ดุ ว่าไม่เคยช่วยงานบงงานบ้านเลยกลับมาถึงบ้านก็มาเตะแต่ฟุตบอล ก็ทำโทษ ตีด้วยการตี ตีเพื่อไม่ให้เรามาเล่นเพื่อให้เราช่วยงานบ้านช่วยล้างถ้วยล้างจานเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรทำนองนี้ นะครับ พอพี่ตีนี่ก็เกิดความโกรธ เกิดความโกรธ โกรธก็หลบมาหลบเนี่ยมาหลบตรง เมื่อก่อนมันจะมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งอยู่เนี่ย ขึ้นหลบอยู่บนต้นมะม่วงนะ
ก็คือข้างๆโรงเรียน
ใช่ใช่ข้างๆตรงเนี้ยเนี่ยข้างๆเสาธงเนี่ยมันจะมีต้นมะม่วงใหญ่ต้นหนึ่งแล้วมันหลบ แล้วก็มาคิดตัวเองว่าโอ้โห เราเนี่ยมันชอบเรื่องนี้มันชอบเรื่องฟุตบอลมันชอบเรื่องกีฬาเนี่ย ยังไงเราต้องเป็นครูให้ได้แล้วถ้าเราเป็นครูเนี่ย เราจะมาเป็นครูอยู่ที่นี่แหละเราจะมาทำเรื่องนี้แหละ ให้กับที่นี่ อันนี้นอนคิดอยู่บน ต้นมะม่วง ในสมัยนั้นก็ยังเรียนมัธยมอยู่ โอ้ตอนสมัยก่อนเนี่ย ใครเป็นครูพละเนี่ยมันดูเท่มาก มันได้ใส่กางเกงวอร์มใช่ตัดผมสั้นแล้วมันโอ้ดูหุ่นมัน smart มากมันดูแบบ มันใช่เลยเนี่ยคือตัวเราแล้วเราก็จะมีความคิดว่าเราจะมาเป็นครูอยู่ที่นี่แหละเราสัญญากับตัวเองบนต้นมะม่วงนะ นอนหลบพี่สาวสัญญาตัวเองบนต้นมะม่วงว่า เฮ้ยเราจะต้องมาเป็นครูที่นี่แหละแล้วเราจะต้องมาสร้างเด็กที่นี่แหละให้เด็กที่เนี่ยมันมีความเป็นเลิศเกี่ยวกับเรื่องของ กีฬา นี่คือแรงจูงใจในการที่มาเป็นครูที่นี่ ฉะนั้น จากปี 40 ก็ตัดสินใจลงมาที่นี่เลยทั้งที่ในปีพ.ศ. 2540 นะ ปีนั้นที่เขา กำลังจะ กระจายอำนาจนะเรียกว่ากระจายอำนาจของสำนักงานเขต ใช่จากสำนักงานประถมศึกษาจังหวัด แล้วเขาก็กระจายอำนาจให้มันเล็กลงเพื่อในการบริหารจัดการที่มันง่ายเป็นเขตดู4เขตเนาะเขต1เขต2เขต3แล้วก็สพมเขตมัธยม ผู้อำนวยการเขตนะท่านให้เลือกเอาเลยนะ ให้เลือกเลยว่า
จะอยู่ต่อด้วย
จะอยู่โรงเรียนไหน
โอ้
คุณเลือกเอาเลย สุรวิทยาการสิรินธร อนุบาลเมืองสุรินทร์หนองโตงโรงเรียน ยอดฮิตทั้งหลายคุณเลือกเลย แต่ผมไม่ตัดสินใจเลือก ผมจำคำที่พูดเมื่อกี้ เฮ้ยเรามีเป้าหมายของเราแล้ว สร้างเด็กบ้านเราดีกว่า ลงมาอยู่นี่เลยปี 40 ในวันที่ลงมาเป็นครูที่เนี่ย สภาพบริบทตรงเนี้ย มันแย่มากนะในสมัยนั้นคือ ในบริเวณโรงเรียนเนี่ย มันยังไม่มีถนนที่เป็นคอนกรีตเลยแม้แต่เส้นเดียว แม้แต่ด้านหน้าของโรงเรียนอ่ะที่เป็นรั้วปัจจุบันน่ะในสมัยนั้นก็ยังเป็นเสาหลักยังเป็นรั้วไม้อ่ะ ที่เอ็นไปซ้ายเอ็นขวาเอ็น ป้ายโรงเรียนไม่มีสมัยนั้นมันปี 40 เมื่อปี 40 มันก็ 20 กว่าปี 25 ปีที่แล้วมันยังกันดารมากในสมัยนั้น เนี่ยคือพอเข้ามาโอ้โหมันเป็นแบบนั้นจริงๆทุกซอกทุกมุมมันก็ยังเป็นดินอาคารเรียนก็มีอาคารเรียนหลังนี้แหละ แต่เป็นอาคารป.1 ฉอมันไม่ได้สูงแบบนี้มันเป็นอาคารป.1 ฉอคือยกพื้นมามันจะสูงระดับหัวเข่า
ขึ้นมาจากพื้นนิดนึง
ใช่ใช่ขึ้นมาจากพื้นระดับหัวเข่าแล้วก็จะเป็นอาคาร นั่นคือเล่า ประวัติตัวเองครับที่ มีแรงจูงใจที่เป็นครูแล้วมีแรงจูงใจที่เข้ามาสู่โรงเรียนบ้านตะตึงไหในปี 40 ใกล้จะถึงวัน เกษียณเนี่ยจนเหลืออีกแค่2 เดือนกว่าๆ ก็คงจะหมดภาระหน้าที่ตรงนี้แล้ว ก็ ก็รู้สึก ยังไงอะ ผูกพันอะมันผูกพันมานานมันก็ มีความรู้สึกใจหายบ้างแต่เราก็คิดว่า คนรุ่นใหม่อะ เราคิดว่าการพัฒนานะ
ครับ
มันจะต้องดีขึ้น นะ เรามีความเชื่ออย่างนั้นว่า ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะต้องดีขึ้นมันจะไม่มีเลวร้ายลง
ครับ
โรงเรียนมันจะต้องพัฒนาขึ้น
อืม
ไม่มีโรงเรียนที่มันจะ drop ลง เรามีความเชื่อมั่นอย่างนั้นฉะนั้นจึงไม่ห่วงว่าเวลาเกษียณไปแล้ว เราเชื่อว่าทุกอย่างมันจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นที่ดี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 แล้วก็จะถึงจุดดีที่สุดเพราะเชื่อ มั่นในโลกในการพัฒนามันเป็นแบบนี้โรงเรียนจะต้องพัฒนาขึ้นโรงเรียนจะไม่มี drop ลง ผู้บริหารใหม่เข้ามาก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีครูก็ต้อง
แล้ว
ครูรุ่นใหม่เหมือนเธอนี่ก็ต้องมีวิธีคิดที่ดี ต้องบริหารจัดการได้ต้อง ทำในสิ่งที่มันดีขึ้น สิ่งที่ทำไว้นี่มันอาจจะเป็น ล้าหลังเนาะ
ครับ
พวกเธอรุ่นใหม่มาก็จะพัฒนาขึ้นไปในสิ่งที่มันดีขึ้นได้ประโยชน์กับเด็ก เด็กก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย
ครับรองแล้วความรู้สึก ตอนนี้กับความรู้สึกตอนวันแรกที่แบบ มาเป็นครูจริงๆอะยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมหรือครูรู้สึกยังไงบ้าง
เป้าหมายที่เข้ามาทำเหมือนกับที่บอกแหละว่าเป้าหมายอ่ะก็คืออยากพัฒนา คนในบ้านตัวเองเพราะว่าเรามันเป็น คนที่นี่
ครับ
มันรักที่นี่ รักบ้านเกิด รักแผ่นดินเกิดรักที่นี่ก็เลยอยากมาพัฒนาที่นี่ พอตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ย เราก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันได้รับการสนับสนุนทั้งผู้อำนวยการทั้งคณะครูทั้งนักเรียนนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอานิสงส์ของทุกๆคนอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะ เราก็รู้สึกภูมิใจว่า ก่อนที่เราจะออกไปจากที่เนี่ยทุกสิ่งอย่างที่เราเคยคิดไว้อ่ะ มันเป็นเหมือนกับที่เราคิดตั้งแต่ต้น เราอยากเป็นครูพระ เราก็ทำได้แล้ว
ครับ
เราอยากสอนเด็กเราก็ทำได้แล้วเราอยากทำสนามเราก็ทำเราทำทุกอย่างที่เราคิด ได้แล้วอาจจะดีไม่ที่สุดแต่มันก็สามารถทำได้เป็นที่ประจักษ์แล้ว
ครับ
มันก็คงจะสบายใจแล้วมันก็คงจะ คือเรียกคงจะโล่งอ่ะเมื่อเกษียณออกไปก็คงจะสบายใจก็คอยชื่นชม คนที่จะดูแลต่อไปแค่นั้น
แสดงว่าช่วงที่กำลังใกล้เกษียณเนี่ยก็รู้สึกสบายใจ
เนาะ สบายใจ
วางทุกอย่างไว้ทั้งหมดแล้ว
วางทุกอย่างหมดแล้วเชื่อมั่นว่า
ความสำเร็จที่คาดหวังไว้ก็ได้แล้ว
ได้หมดแล้ว มันก็ภูมิใจ มันก็มีความสุข
แล้วเรามีอะไรที่อยากฝากถึง ทั้งคุณครู ทั้งนักเรียนแล้วก็นักศึกษาที่จะเข้ามาใหม่ทุกๆปี อะไรอย่างงี้ฝากอยากฝาก
เรื่องที่อยากฝากมากที่สุดนะมันมีอยู่เรื่องเดียว
ครับ
คือเรื่องขององค์กร โรงเรียนมันก็เหมือนบ้าน
ครับ
ให้ข้อคิดอย่างเงี้ยโรงเรียนมันก็เหมือนบ้านนะ องค์กรน่ะ มันเป็นที่สุด ทุกคนตั้งใจจะมาเป็นครู ขวักไขว่การเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กจนเรียนจบ ปริญญาแล้วก็ไปสู้สอบสู้อะไรเพื่อมาเป็นครู
ครับ
เมื่อมาเป็นครูมาอยู่ที่โรงเรียน คนละพ่อพันแม่ มาอยู่ด้วยกัน จุดตรงนี้แหละ ที่อยากฝากว่าเมื่อมาอยู่ด้วยกันเนี่ยอยากให้มีความรักอยากให้มีความสามัคคีอยากให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พี่ ดูแลน้อง คนที่อายุมากดูแลคนอายุน้อย ให้คำปรึกษาคนอายุน้อยให้กำลังใจคนอายุน้อย คนอายุน้อยเคารพ คนอายุมาก ประสานงานในสิ่งที่ดีเพราะว่าการอยู่ในองค์กรมันต้องประสานงานกันตลอด
ครับต้องคุยกันตลอด
ต้องคุยกันตลอดต้องทำงานร่วมกันตลอดต้องขอข้อมูลกันตลอดถ้าในองค์กรไม่รักกันการประสานงานมันยากเมื่อการประสานงานมันยาก มันติดขัด การทำงานมันก็ไม่มีความสุข
ครับ
สังเกตเห็นไหมทำไมเด็กนักเรียนถึงร้องไห้งอแงอยู่หน้าโรงเรียน เขาไม่อยากเข้ามาในโรงเรียน
อืม
เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีความสุข
ครับ
เรามองเราเข้าใจ เด็กคนนี้ต้องมีปัญหาเรื่องอะไรแน่นอนถึงไม่อยากเข้ามาเรียนที่เหมือนกำลังจะคุยเรื่ององค์กรให้ฟังที่ว่า ถ้าน้องเป็นครู
ครับ
น้องมาทำงานกับครูพี่เลี้ยงก็คุยกันแบบมีความสุข น้องไปขอข้อมูลคุณครูจารินีก็มีความสุขมาคุยกับผอ.ก็มีความสุขน้องอยากมาโรงเรียนไหม เฮ้ยมันอยากมาโรงเรียนมากอยากมาทำงานมาก
ทำงานแบบไม่อึดอัด
ไม่อึดอัดตรงข้ามมาถึงโดนตำหนิ มาถึงโดน กระแนะกระแหน
ครับผม
มาถึงโดนแย่โน่นมาถึงโดนแย่นี่ มันไขว้เขวแล้วนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในองค์กร องค์กรทุกคนอยากให้รักกัน มีอะไรช่วยกัน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ องค์กรนั้นมันจะอยู่อย่างมีความสุขเลยทุกคนจะอยากมาโรงเรียน มาโรงเรียนนี่ตื่นแต่เช้าจะต้องรีบอยากมาจะยิ้มแล้วมีความสุข
ครับ
เหมือนผมอะ ผมมีความสุขตลอดผมมาทุกเช้าผมเป็นอย่างเงี้ย37 ปีอะ ที่ทำแบบเนี้ย
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าผมมีความสุขอยากเป็นแบบนี้อยากให้ทุกคนในองค์กรเป็นแบบนี้ไม่อยากให้โอ้ไม่อยากมาโรงเรียนเลยวันนี้จะโดนอะไรอีกเนาะวันนี้จะโดนอะไรอีกเนี้ยมันไม่อยากให้มีแบบนั้นนะอยากให้มันรักกันอยู่ด้วยกันเอื้ออาทรต่อกันเมตตากันดูแลกัน แนะนำกันให้ข้อคิดกัน
ครับ
ส่งเสริมกันให้กำลังใจกัน องค์กรมีความสุข องค์กรนั้น ไป สู่ดวงดาวได้ แต่ถ้าองค์กรไหนขัดแย้ง คอย อะไรกันอ่ะคอยอิจฉาต้องไปตัดความอิจฉาออกไปตัดความริษยาออก ตัดออกให้หมด ให้มันจิตใจมันปลอดโปร่งให้เป็นผู้มีแต่ให้เหมือนกับคำว่าครูผู้มีแต่ให้
ครับ
มันก็จะมีความสุข ก็ฝากอยู่เรื่องเดียวเรื่องขององค์กรนี่แหละอยากให้เป็นแบบนี้ เนาะอยากให้รักกันดูแลกันช่วยเหลือกัน
ดูแลกัน
องค์กรมันก็จะมีความสุข
คนในองค์กรด้วยกัน
ใช่ทุกคนอยากมาโรงเรียนมาโรงเรียนยิ้มใส่กันมาโรงเรียนยกมือไหว้กันยิ้มใส่กันยิ้มด้วยความ สุขยิ้มด้วยความสุขไม่ใช่ยิ้มด้วยการเสแสร้งยิ้มด้วยความสุขอยากให้เป็นอย่างนั้น พร้อมที่ช่วยกันองค์กรนั้นมีความสุขแน่นอน ฝากหนึ่งเรื่อง คือการอยู่ร่วมกันในองค์กร
รู้สึกเหมือนท่านรองพร้อมจะเตรียมตัวเกษียณแล้วคือเรียบ
เท่านั้น เต็มร้อยละ
รู้สึกพร้อมแล้ว
หมายความว่ามองภาพเข้าใจ
ครับ
มองบริบทเข้าใจมองหัวใจทุกคนเข้าใจหัวใจทุกคนณเวลาเนี้ยมองครูนักศึกษาก็เข้าใจมองครูก็เข้าใจมองทุกคนเข้าใจแต่ไม่สามารถที่จะ ไปจำกัดความคิดเขาได้ เพราะความเป็นความคิดส่วนตัว แต่ถ้าทุกคน เข้าใจเหมือนกับที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้ องค์กรคือหนึ่งเดียว รักดูแลกันทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันองค์กรนั้นมันจะสุดยอดที่สุด
ครับ
ให้ข้อคิดอย่างนี้